วันนี้คุณมาเจอกับรถปีศาจอีกแล้วนะคะหรือเรียกง่ายๆว่า Z แปดร้อยนั่นเองนะเป็นรถที่บอกว่าสวยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าช่วงท้ายช่วงหน้าที่บอกว่าใหญ่บิ๊กสวยแน่นอนนะเป็นรถที่บอกว่าสวยมากใครขับก็หล่อใครขับก็เท่และ ซี ซี อยู่ที่ แปดร้อยหก ซี ซี แรงม้าก็ไม่ใช่น้อยนะหนึ่งร้อยสิบสามแรงม้านะฮะและเป็นรถที่บอกว่าเอาไงว่าใครได้ขับเชื่อเถอะครับหล่อขึ้นแบบพันเปอร์เซ็นต์แน่นอนและแถมไม่พอนะเสียงแม่งโคตรโหดเรามาฟังเสียงว่าพอแค่ไหน เอฟ ซี จ๋า อืมวอร์มเครื่องมือเรียบร้อยเนาะ อืมมาอยู่ สองหมื่นสองพัน นะฮะโคตรติดมือนะฮะมี crash bar เรียบร้อยกัดแข็งมาเรียบร้อยกัดหม้อน้ำมาเรียบร้อยนะฮะอกล่างแต่งมาเรียบร้อยท่อแต่งมาเรียบร้อยท้ายสวยๆหน้าสวยๆนะฮะและแถมไม่พอตัวนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆประมาณ ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย นะครับตัวนี้นะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยใครที่บอกว่าอยากได้รีบทักเข้ามาได้เลยนะฮะตัวนี้ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบหก จดปี สองพันสิบเจ็ด นะถามว่าแพงไหมไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าของเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนภาษีพรบฟรีทุกอย่างนะเอาไว้ว่าโคตรคุ้มและแถมไม่พอนะค่าจัดส่งรถทั่วประเทศลูกค้าไม่ต้องจ่ายร้านจ่ายให้หมดไม่ว่าลูกค้าอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรเราจัดส่งรถฟรีทั่วประเทศนะและแถมไม่พอเรามีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นสัญญาทั่วประเทศอีกโคตรคุ้มนะถ้าคุณออกกับร้านวิวไวบริการดีแน่นอนและแถมไม่พอนะรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนเต็มไม่จำกัดกิโลคุณจะวิ่งออกทริปคุณจะวิ่งไกลเท่าไหร่นะไม่จำกัดเลยรับประกันเครื่องยนต์เต็มๆหนึ่งเดือนเต็มนะไม่จำกัดกิโลวันนี้อยากได้รถมาหา บี วาย ได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากัน